ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีพ.ศ. 2568 นะครับ เรามาดูกันว่าโชคชะตาของ 12 ลัคนาราศีจะเป็นไปในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะครับ เรามาทำนายดวงชะตาของลัคนาราศีกันในปี 2568 นี้กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่โดยรวมๆก่อนนะครับผม ในเรื่องของการงานปีนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ เรื่องของการเงินดีมากเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะครับว่าการเงินเป็นยังไง เรื่องของความรักนะครับผมคนโสดก่อนดวงต่างประเทศขึ้นมากเลยนะครับ ดวงความรักของคนที่มีคู่นะครับผมสำหรับคนที่มีคู่โอเค สุขภาพใช้ได้เรื่องของดวงเสี่ยงโชคแล้วก็การทำบุญเสริมโชคนะครับโอเคครับผมมา ในปีนี้ของชาวราศีกันนะครับผมต้องบอกว่าการงานเนี่ยมีดวงนารีอุปถัมภ์ขึ้นสูงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีดวงในเรื่องของบริวารก็เด่นมากๆด้วยเช่นกันนะครับเด่นนะที่นี้คือจะมีทั้งสองแบบแบบแรกคือเป็นบริวารที่ดีมากๆทำผลงานได้ดีมากๆแต่อีกแบบหนึ่งก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งบริวารของเราที่ทำให้เราปวดหัวมากๆด้วยเช่นกันนะครับผม แต่ว่าก็สามารถที่จะทำงานบรรลุด้วยดีเรียกได้ว่าคนที่ดวงชะตาถูกกับเรานะครับผมเขาก็จะทำผลงานมาได้ดีแต่ถ้าคนที่ดวงไม่ค่อยถูกชะตากับเราเท่าไหร่บริวารก็จะทำให้เราปวดหัวไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการดูแลบริวารของคุณให้ดีแบ่งแยกหน้าที่ของเขาให้ดีนะครับผม เรื่องของดวงนารีอุปถัมภ์นะครับในปีนี้เนี่ยไปไหนมาไหนติดต่อค้าขายอะไรกับผู้หญิงกับนารีเนี่ยจะดีมากๆเรียกได้ว่ายังไงยังไงก็ขายได้ยังไงก็ปิดได้นะครับผมมีดวงในเรื่องของงานเกี่ยวกับพวกของออกแบบตกแต่งสวยๆงามๆศิลปะเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆพวกนี้จะดีมากๆนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าใครที่คิดไม่ออกก็ลองทำธุรกิจที่จับสินค้าเป็นกระแสสินค้าแฟชั่นพวกนี้ครับเราก็จะทำออกมาได้ดีนะครับผมปีนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ มีอารมณ์ขี้เบื่อง่ายฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ชาวราศีกันย์จับอะไรที่ เป็นกระแสถ้าบางคนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรครับก็อาจจะลองทำเป็นซื้อมาขายไปก็ได้ซื้อสินค้าที่เป็นกระแสมาลองขายดูรับรองว่าจะขายดีนะครับแล้วก็จะสนุกกับงานมากๆเลยนะครับพยายามอย่าอยู่กับอะไรเดิมๆเพราะว่าราศีกันจะขี้เบื่อง่ายมากๆในปีนี้แล้วก็เป็นคนที่เบื่อๆปุ๊บก็จะไม่เอาแล้วก็จะเทโปรเจกต์เทงานทิ้งไปเลยจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผม เรื่องของการเงินนะครับผมการเงินมีโชคขึ้นมาถึง2ใบด้วยกันนะครับผม แล้วก็มีโชคจากความรักเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าดวงการเงินพุ่งดีมากๆนะครับผมแถมนะครับแถมยังได้โชคได้ลาภจากความรักมีคนเข้าหาเราก็จะเอาโอกาสทางธุรกิจเข้ามาให้เราด้วยเอาโชคทางการเงินเข้ามาให้เราด้วยแถมนะครับผมถ้าใครที่มีความรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับมักจะเจอคนที่ เรียกได้ว่าเป็นเด็กสายเปย์นั่นเองนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงถ้าใครรักเด็กชอบเด็กนะครับก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่รับรองว่าน่าจะหวานชื่นพอสมควรเลยนะครับต่อมาครับผมดวงความรักคนโสดในปีนี้นะครับเราจะพบเจอกับคนแปลกหน้านะครับผมมักจะเจอคนแปลกหน้าที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมมักจะไม่ได้พบเจอกับคนจังหวัดเดียวกันเท่าไหร่ คุยไปคุยมาก็จะรู้ว่าโอเคมาจากต่างจังหวัดหรือว่าเป็นคนต่างชาติไปเลยนะครับผม และที่สำคัญนะผมก็จะมีการตัดสินใจเลือกนะครับผมคน2คนขึ้นไปด้วยนะครับผมจะไม่ได้เลือกแค่คนเดียวนะครับจะเป็นความรักที่เข้ามาทีพร้อมกัน2คนประมาณนี้ใครที่โสดๆปีนี้ปีหน้าก็รอดูนะครับว่าจะได้พบเจอใครนะครับผมแล้วก็ดูแต่ละคนที่เข้ามาก็ดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดีนะครับนิสัยเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับแถมถ้าเป็น คนแปลกหน้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยมีโอกาสลุ้นมากๆที่จะได้เป็นคู่กันต่อมาครับคนดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในปีนี้นะครับในปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์นะครับผมที่จะมีลูกด้วยใครที่มีแผนอยากจะมีลูกมีน้องนะครับปีนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าปีนี้เนี่ยตลอดทั้งปีต้องบอกว่าเราอาจจะพึ่งพาแฟนของเราไม่ค่อยได้เพราะว่าในดวงแล้วเนี่ยแฟนของเราเนี่ยจะดูแล้วทำตัวไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยเป็นที่พอใจกับเราเท่าไหร่รู้สึกว่าทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าจะทำได้ดีออกมาดีรวดเร็วกว่านะครับมันจะเป็นดวงของปีนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไปคาดหวังพึ่งแฟนอะไรแบบนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นการทำอะไรด้วย ตัวเองเป็นหลักซะส่วนใหญ่ก็จะทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็น ดวงสุขภาพในปีนี้นะครับสุขภาพในปีนี้นะครับผมต้องระมัดระวังในเรื่องของ ช่วงคอนะครับผมคอเคล็ดพวกนี้คอเคล็ดแล้วก็มีพวกข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นสุขภาพที่เราต้องระมัดระวังนะครับนอนตกหมอนพวกนี้ต้องมีแน่ๆนะครับหรือว่าใครก็ตามที่มีการเดินไปขึ้นเขาขึ้นป่าไปออกกำลังกายไปเดินทางไกลที่ต้องแบบเป็นการเดินหรือว่าเป็นอะไรที่จะต้องไป adventure หน่อยนะครับผมก็แนะนำว่า พยายามค่อยๆเดินนะครับอย่ารีบนะเพราะว่ามีโอกาสสูงที่จะต้องเดินแบบสะดุดข้อเท้าพลิกหกล้มเข่าถลอกพวกนี้จะต้องมีเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของโรคของฮอร์โมนเรื่องของ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับโรคประจำเดือนของผู้หญิงมาไม่ปกติปวดท้องประจำเดือนแบบนี้ก็จะมีเข้ามาในปีนี้นะครับผมที่ค่อนข้างจะเด่นเลยนะครับดูโดยรวมแล้วเนี่ยสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับผมไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่ ดวงเสี่ยงโชคในปีนี้นะครับผมยังไม่ได้มีดวงเสี่ยงโชคสูงเท่าไหร่ครับผมจะเป็นดวงในเรื่องของการค้าขายซะมากกว่านะครับโดยเฉพาะกับการค้าขายกับดวง กับนารีกับผู้หญิงก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็การทำบุญเสริมโชคในปีนี้นะครับผมจะมีอยู่3ที่ที่อยากจะแนะนำนะครับผมอันหนึ่งเลยคืออันดับหนึ่งเลยคือพระราหูชาวราศีกันเนี่ยควรจะไปทำบุญเสริมโชคไปขอพรพระราหูนะครับแล้วก็ คนที่ทำเกี่ยวกับพวกเล่นหุ้น เล่นหุ้นเล่นทองจะทำเกี่ยวกับพวกในเรื่องของวงการบันเทิง ต้องใช้เขาเรียกต้องอยู่กับสื่อบ่อยๆพวกนี้นะครับพระราหูเนี่ยจะให้โชคได้ดีมากๆพวกไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ก็ดีนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมองค์ต่อมาที่อยากจะให้ลองไปไหว้กันนะก็จะเป็นพระอินทร์นะครับลองไปขอพรกับพระอินทร์ดูนะครับในปีนี้เนี่ยแล้วจะได้โชคได้ลาภได้ความโชคดีในหน้าที่การงานเข้ามาใครจะเริ่มต้นปีนี้จะต้องมีการเริ่มต้นทำธุรกิจเปิดโปรเจกต์ใหม่เปิดธุรกิจใหม่อะไรก็ตามนะครับในปีนี้เนี่ยแนะนำว่าไปขอพรไปบอกกล่าวพระอินทร์หน่อยนะครับผมแล้วก็มักจะได้ความสำเร็จกลับมาเยอะมากๆเลยต่อมาก็จะเป็นท้าวต่างๆท้าวจตุโลกบาลต่างๆเช่นท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับท้าว วิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสแบบเนี้ยก็ได้นะครับผมไปขอพรกับเทพต่างๆที่เรานับถือก็มักจะได้โชคได้ลาภกลับมานะครับโดยเฉพาะโชคลาภที่จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมมักจะได้ดีมากๆก็สำหรับดวงประจำปีในปีนี้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมก็ขออวยพรนะครับผมให้ชาวราศีกันนะครับผมประสบความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับผมแล้วก็มีความสุขความสำเร็จกันตลอดทั้งปีใหม่ปีนี้เลยนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ